ครับสวัสดีครับคุณพี่คนสวยเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ขายเบาะขายผ้าห่มนะคะเบาะราคาห้าสิบบาท
อืม
วันนี้มาที่ตลาดเคหะนะคะ
โอเคทีนี้เต็มเต็มเลยเต็ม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 
เต็มเต็มหมายถึง
เออเต็มเต็มเต็มตะกี้
แล้วรักเหรอ
ตะกี้แบบผ่านผ่านคนถ่าย ตอนนี้เอาเต็มเต็มเลย
Hello, how are you today?
How you today?
I'm fine, thank you, and you?
ขายอะไรบ้างวันนี้ มีอะไรบ้าง
Sit down.
อันนี้ อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
ผ้าห่มค่ะผ้าห่มมือสอง
โอ้ผม นอนนอนสี่คนได้ไหมเนี่ย
นอนสี่คนได้ค่ะ สามคนก็ดีสี่คนก็ได้ค่ะผ้าห่มผ้าปูสามคน
เออข้างข้างหลังก็ผ้าห่มเนาะ
ค่ะ
ว้าขายดี อันนี้เฮ็ดเอง
เย็บเองค่ะ เบาะรองนั่งห้าสิบบาทค่ะ
เย็บเอง เอออันนี้ก็ทำเองเหมือนกันทำเองหมดเลย
ทำเองกับมือเลยค่ะ
<laughs> ทำกับมือเลย
เย็บเองกับมือเลยนะคะ เย็บสดนะคะ ไม่ฉีดยาชาค่ะ
<laughs>
ช่วยมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
เออ
ตลาดนครเคหะนะคะ
เออ
ห้าสิบบาทจ้า นั่งได้พิงได้นะคะ
นั่งได้พิงได้
อ่า
อันนี้ใส่ใส่ อันนี้ใส่ใส่เก้าอี้บ่
ใส่นั่งนั่งได้พิงได้ใส่เก้าอี้ได้ค่ะ
นั่งเก้าอี้ใช่ไหม นั่งได้ไหมนี่
ได้ค่ะ
เอาลองนั่งลองนั่งลองนั่งโชว์ดิ
ค่ะ บาทนะคะ
นั่งโชว์นั่งโชว์นั่งโชว์
ค่ะ
นั่งโชว์เลยโอ้หนวดเขาหลายแต่ว่าคือเถ่าหลายแท้นี่ <laughs>
<laughs> เขาไม่เรียกว่าคนเฒ่าค่ะ เขาเรียกคนมีประสบก้ารณ์
เอ ยพูดดีพูดดีพูดดี
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าปิยวาจา
เรียกว่าคนที่มีประสบการณ์ค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยเอาบอกเบอร์โทรด้วย
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
แปดหนึ่งสามหกแปดสามหกค่ะ
ครับ ครับผมโทรได้ตลอดเวลาตอนคืนห้ามโทรนอน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก